Ừ, như nọ phước bằng này ta làm hạt ơi chỉ nọ tham mà hiên phong mình ยาให้ขุตก็ไม่เจอป่านนี่แะไม่มันเลยมาได้ับ อเขาพออีกข้ามกวาดบางบางขาบางบางหนึ่งในบางได้เดยมีแต่ปลาขาวได้แต่ปลาขาวได้ลุงลี่ได้ปลาขาวหกโตปลาตาต้มหลอด ปาป่านกลงเกาะมันบลาดปลากลุ่มเนาะเดี๋ยวไปเดปเ l ้อปลาคุยลามมันอันตรนแล้ไ้ปลาคุยลามอ่คอีอีปลาคุยล่ามปลาคุยล่ามคุยล่ามผอมมงบอคุยล่ามเออหนูปลาคุยลามมึงควคุยล่ามคุยล่ามมึงไปเบาใหมปลาคุยลาม อาจจะเท้มา,า,ามันัหัวอีกขั้วฉับไปบรรทัเดิมกิมีมาจะมันมวนไดมหัวก็ปปไปจอดไปจอดปะรถไม่ทันเออสุริพลลอนี่ขึ้นมาลอยนำไปอ่ะก้าอะไรจะจเทือนจัเดองสุริพลสุริพลสุริสุริพลคือว่าเขาไปจอดเที่นจัเดองสัตวไปส่งกูไปส่งือนจันดอง กกูบอกเอาเขาในเฮือนเขาเด้อพี่กายนันี่ป่านี่น้ำก๊ยนี่ปา่าปากกระบอกปากกระบอกม,อมันเหลื่อมไอ้มันบวระนะปลากลุ่มปลาตัวนี้นี่ปากระบอกป่าจะเต็มคุกเต็มคุกเลยอุ้ยซองบาทกระเพาะละกินอะไร